สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับ
ติวเตอร์ครับผม
ยิมครับผม
อ่าเป็นไงบ้างซีรีส์เราสองคน on แล้ว
ใช่
ครับผมจริงๆ on แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับในโรงครับผมก็วันที่ ยี่สิบเก้านี่ครับก็จะ on on อี พี หนึ่งแบบเต็มๆแล้วครับ
ใช่ on ทุกวันจันทร์นะครับส่วนเอ่อช่องทางการ on air ของในประเทศไทยเนี่ยก็เดี๋ยวทาง Official น่าจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนเอ่อหลังจากที่เราได้ดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกว่า happy มากฮะแล้วก็รู้สึกว้าวกับ
เออเป็นไงบ้าง
ซี จี ต่างๆที่เห็นในซีรีส์เรื่องนี้ฮะก็รู้สึกว้าวเหมือนกัน
ใช่
แล้วบรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างกับการที่ร่วมชมกับแฟน
อุ้ย happy มากเพราะจริงๆเราเรามีทั้งแบบแฟนๆชาวไทยแล้วก็มี inter fan มาแบบเยอะมากๆเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจที่แบบพวกเรามาเอ้ยมีมีแฟนๆมาร่วมชมกับพวกเราเนี่ยครับก็รู้สึก
อ่า
happy มากแล้วก็มีการร้องเพลงไปด้วยใช่แล้วก็มีการ spoil เพลงแบบต่างๆของคู่แต่ละคู่เนี่ยครับผม
อืม ครับ
ๆอ่ะค่ะถามถึงหน่อยบรรยากาศการถ่ายทำของซีรีส์เราเป็นไงบ้างด้วยความที่มันมีความเป็นจีนๆแล้วเป็นนิยายมาก่อน
อืม ถือว่าซีรีส์เรื่องนี้แบบว่ามีภาพหลายสถานที่มากๆฮะไม่ว่าจะในจีนแล้วก็ในประเทศไทยฮะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพวกเราก็ถ่ายหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างถ่ายทำกันหนักหน่วงเหมือนกันครับ
ใช่ก็อย่างที่รู้ว่าเราเดินทางไปถ่ายถึงที่จีนเงี้ยก็คือมันค่อนข้างหนักที่ว่าด้วยเวลาที่เราอยู่จีนไม่นานเงี้ยเราเราต้องแบบถ่ายแบบทั้งวันทั้งคืนเงี้ยก็ก็จะมีความเหนื่อยมาบ้างแต่แต่เราเต็มที่แน่นอนแล้วก็
ครับ
ใช่
ภาพที่ออกมาเงี้ยก็คือแบบก็พอใจแบบพวกเรามากๆครับผม
มากๆเลยใช่ไหมเรียกว่าแบบประทับใจกับมัน
ใช่ ใช่เพราะว่าหลังจากที่เห็นการตัดต่อหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆใน อี พี หนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่งดูไปนะฮะก็ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนมารอดูกันอีกทีหนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับเริ่ม on วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับทุกวันจันทร์นะครับ
ค่ะด้วยความที่วันนั้นมีโชว์ของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
แฟนๆจะมีโอกาสได้ฟังเพลงที่เป็นแบบ official ของพวกเราสองคน
อ๋อ
จริงๆวันนั้นเราก็มี
จริง
spoil ไปแล้วครับก็จะ
เออ
ก็มีเปิด spoil เพลงคู่ไปครับผมซึ่งเราไปถ่าย เอ็ม วี ที่ประเทศจีนมาเลยครับผมเดี๋ยวก็รอต้องรอ official ว่าเราจะปล่อยกันวันไหนครับผม
ใช่แต่ไม่แน่นะฮะวันที่สามเราอาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ฝากแฟนๆไว้ด้วยนะครับ
จริงๆวันนั้นเพลงคู่ที่เป็นภาษาไทยก็อยู่ใน title
ใช่ยังไม่ได้
ใช่ไหมคะ
ให้เปิด spoil เลย
ใช่
อ่า
อะไร
ใช่
เปิดได้เลยอ่ะวันที่สามก็อาจจะได้ฟังเนาะ
อ่าอยากให้รอลุ้นดีกว่าฮะว่าวันที่สามเราเตรียมโชว์อะไรไปบ้างครับ
อ่ะแล้วอย่างพวกเราเนี่ยค่ะคือแบบคู่เราอ่ะความแบบเด่นของคู่เราในงานวันที่สามเนี่ยเรามีอะไรแบบว่าจุดเด่นของพวกเราที่แบบไปสู้กับคู่อื่น
โชว์ครับเพลงเพลงเราเลือกเพลงคือเราเลือกเพลงที่ ค่อนข้างจะ ฟังกันได้แบบทุกวัยครับผมแล้วก็สนุกไปด้วยเงี้ยครับ
อืม
คุณจะเหาะเหินเดินอากาศลอยลงมาอย่างนี้หรือเปล่าเออ
ได้นะ ถ้ามีสลิงแบบเราจะเหาะไปเลย
อื
เหาะเลยใช่ไหมด้วยความเป็นจอมยุทธท่านหนึ่ง
ม ก็ไม่แน่ฮะถ้าเกิดมีความเป็นไปได้นะฮะแต่ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับรักใต้บรรทัดนะครับ
ออนวันที่เท่าไหร่ขอย้ำอีกทีได้ไหมคะ
อ่า เออย้ำหน่อยสิ
ครับซีรีส์เรื่องรักซีรีส์รักใต้บรรทัดนะครับรักใต้บรรทัดเอ้ย
เอาใหม่อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวคุณเล่นหรือผมเล่นครับ
เอาเลย เอ่อผมอ๋อผมครับ
เออ
ครับฝากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับ on air ทุกวันจันทร์ยี่สิบเก้านี้เป็น อี พี แรกแล้วนะครับ
อ่าเอาค่ะถามหน่อยด้วยความที่เราต้องเป็นจอมยุทธอะค่ะ เราอยากเป็นเจ้าสำนักอะไรในยุทธภพ
อย่างผมผมก็เล่นเป็นเจ้าสำนักเหมือนกันใช่
อืม
อ่ะไงถ้าแบบในชีวิตจริงเราอยากอยากอยู่สำนักอะไร
ผมก็เล่นเป็นเจ้าสำนักเสริมเนี้ย อ๋อ สำนักอะไรดี อืม
สำนักสงฆ์
เฮ้ยไม่ได้
สำนักสงฆ์ เอ๊ะต้องหงโกนหัวเลยนะ
โกนหัว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สำนักอะไรสำนักด้านความรักได้ไหม
เออ อ่า
อืม ทำไมเหรอครับ
ได้ความรักจากใครอ่ะ
อยากมีความรัก
โอ
จากคน้ข้าง
เจ๊เขาอยากมีความรัก
เอ้ย
ก็มีอยู่แล้วจะอยากมีเพิ่มทำไม
เออ จริงอยากมีที่ทำไมนี่น้อยใจนะเนี่ย
ไม่ใช่เราหมายถึงว่าเขามีจากแฟนๆอยู่แล้วแล้วเขาก็
ๆเออ ไม่แต่ตอนนี้อยากมีจากคน
อ๋อ
แต่ว่ามีคนร้อนตัวไง
ข้าง
อ๋อ
ไม่รู้อยู่ๆก็
เออ
แล้วเราโอเค
โวยวายขึ้นมาเห็น
อยู่ก็โวยวายขึ้นมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องดี
ไหม
คืออะไรครับ
กว่าฮะสำหรับผมอยากเป็นเอ่อเหมือนในเรื่องนะครับเป็นชื่อชื่อในนิยายชื่อว่าตั้วหลิวซิงครับเป็นภาคจีนฮะแล้วก็ในเรื่องเป็นเอ่อจอมมารน้อย
ๆจอมมาร
ในชีวิตจริงก็เลยอยากเป็นจอมมารน้อยนะครับ
เฮ้ยจะมาน้อยของคนข้างๆหรือเปล่า
ระวังระวังจะโดนขย้ำหัวใจนะ
เอ่อ จะสู้จอมมารน้อยในเรื่องได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
อันนี้ต้องรอติดตามครับ
เออต้องรอติดตามนะ
เพราะเขาเป็นฝั่งฝั่งดีเราเป็นฝั่งมารนะฮะ
เออมันในหัวใจอ่ะ
อ้าไม่รู้
<laughs> นะอันนี้ต้องรอดู
เออต้องรอดูเลย
บอกเลยว่าแซ่บ
เออ
อุ้ย
อะอะไรอะ
เฮ้ยเอ๊ะ
หมายถึงส้มตำที่กินเมื่อกี้แซ่บ
<laughs> อะไรอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อโอเคตกใจ
ใช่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 
แล้วไป
อ่า <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> แต่กันที่ผมได้อะไรจากสำนีคะโอเค
<laughs>
เออขอท่าจอมยุทธหน่อยเดี๋ยวคนละท่า
เราดูทำไงครับ
อ๋อ
อ่ะอ่ะพี่ถือให้พี่ถือให้อ่ะ
น้องยิ้มทำไงครับ อ่ะ
เนี่ยอ่ะ
แต่เราหอกอ่ะ
เนี่ยว่ะ โอเคค่ะ โอเคครับเดี๋ยวขออินเสิร์ต
ได้อ่ะ ฮะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เนี่ยนัดยังไม่เสร็จเลย